ในยุคที่โลกหมุนเร็ว การมีทักษะใหม่ๆ คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ หรือสกร เดินหน้าตามยุทธศาสตร์ชาติ มุ่งพัฒนาคนไทยให้เป็นกำลังคนสมรรถนะสูง ผ่านแนวคิด สกร Learn to Earn หัวใจสำคัญของการพัฒนาครั้งนี้ คือการยกระดับหลักสูตรให้ได้มาตรฐานสากล โดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ หรือสคช เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนมีโอกาสได้รับการรับรองสมรรถนะอาชีพที่แท้จริง และนำไปสู่การสร้างรายได้ที่ยั่งยืนในชุมชน การดำเนินงานที่สกรอำเภอเมืองภูเก็ต คือรูปธรรมที่ชัดเจน เราเน้นพัฒนาทักษะใหม่ New Skills และปรับปรุงทักษะเดิม Reskills ในกลุ่มอาชีพที่ตอบโจทย์เศรษฐกิจและท่องเที่ยวของพื้นที่ โดยเฉพาะงานตัดเย็บและหัตถกรรมที่ต่อยอดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น หลักสูตรสำคัญอย่างการสร้างแพทเทิร์นและการตัดเย็บเสื้อเชิ้ตจากผ้าปาเต๊ะจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งมีนางกมลทิพย์คชผลเป็นวิทยากร และการสร้างแพทเทิร์นและตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง โดยนางสาวสุดาวันมิตรภาพ หลักสูตรเหล่านี้เน้นการสร้างทักษะที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าโดยตรง ซึ่งเป็นฐานสำคัญที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ ในสาขาวิชาชีพสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งมีผู้เรียนรวมกว่า สามสิบสาม คน
เรานำอัตลักษณ์ของภูเก็ตมาสร้างสรรค์ เช่น การต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมดอกดาวเรืองจำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง จากสกรระดับตำบลฉลอง โดยมีนางกมลศรี อิทธิพรชัย เป็นวิทยากรด้านงานฝีมือ สกรระดับตำบลเกาะแก้ว จัดหลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมลายก้างปลาจำนวน สิบหก ชั่วโมง โดยนางลัคนาพงษ์อนันต์ และต่อยอดสู่การตัดเย็บเสื้อลายก้างปลาจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง โดยนางสาวราตรี อารีราช นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรที่เน้นผลิตภัณฑ์กระเป๋า โดยนางบัวไขเผือกเพชร ในหลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋าผ้าแฟชั่นจำนวน สิบ ชั่วโมง และนางเหลียนส่วนโรจน์วรวัฒนา ในหลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋าสะพายจากผ้ามัดย้อมครามจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งจัดโดยสกรระดับตำบลฉลอง และสกรระดับตำบลวิชิต
เพื่อรักษาและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรม เรามีหลักสูตรที่โดดเด่นอย่าง การตัดเย็บเสื้อย่าหยาลินดาจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง และการตัดเย็บกระโปรงจำนวน สามสิบ ชั่วโมง ซึ่งทั้งสองหลักสูตรนี้มีนางสาวกมลทิพย์คชผล เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ และหลักสูตรการตัดเย็บกางเกงป้ายหรือกางเกงกระโปรงจำนวน สิบห้า ชั่วโมง โดยนางสาวสุดาวันมิตรภาพ ซึ่งจัดโดยสกรระดับตำบลรัศดา และสกรระดับตำบลตลาดใหญ่ ตลอดหลักสูตรมีผู้เรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ด้วยความเชี่ยวชาญของวิทยากร และเนื้อหาหลักสูตรที่เข้มข้น หลักสูตรเหล่านี้ไม่ได้ให้แค่ทักษะ แต่ยังให้โอกาสในการนำทักษะไปเทียบเคียงกับคุณวุฒิวิชาชีพของสคช เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ และโอกาสทางธุรกิจในระดับสากล สกรอำเภอเมืองภูเก็ต มุ่งมั่นที่จะสร้างผู้ประกอบการสมรรถนะสูง ให้คนไทยทุกคนสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศอย่างแท้จริง